เฮ้ยกลับมาแล้วทำงานเนี่ยที่ตั้งหกเหรียญไปขุดแร่มาแม่ทำงานช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยเนี่ยเฮ้ยรายได้ก็น้อยน้อยอ่ะแต่ช่างเถอะเอาล่ะมาซื้อข้าวดีกว่า ไอ้ลุงขอซื้อข้าวลุงอ๋อได้แต่ว่าราคามันอ่ะราคาเถอะผมรู้ว่าราคาเดิมลุงนะแม่โอ้เป็นไงสิบสามอันเฮ้ยสิบสี่อันอ่า เท่าไหร่ครับลุงอ๋อหกเหรียญเดี๋ยวนะลุงผมอุตส่าห์ทำงานมาแล้วลุงลดหน่อยไหมลุงนะลดหน่อยไหมลุงนะเอ้ยไม่ได้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเพราะไอ้นั่นแท้เลยไอ้นั่นเหรอไอ้เต่าเต่าใช่ไหมโอ้ใช่เต่าเต่านะไอ้ตูบอ่ะตูบไอ้หมาเหรอใช่หมามันทำแบบเมื่อวานหมามันมาเยี่ยวเลยแบบเออไม่เข้ารสชาติเสีย มันมันมันเยี่ยวใส่ข้าวใช่นะไอ้ต่อเต่าไอ้ตูบเว้ยโอ้ย แต่ก็ต้องขึ้นราคานะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อุตส่าห์ทำงานมาอ่ะก็ได้ได้ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับผมนะ ไม่ต้องหัวเราะเลย คนจะซื้อข้าว โอ้ยเห็นไหมมันคงไปมาเยี่ยวใส่รถนี้ใช่ไหมโอ้ยอะไรหมาอะไรไม่รู้ไอ้ตูบเอ้ยเฮ้ย โอ้โคตรแพงเลย อ่าไอ้เอิร์ธกลับมาบ้านจังวะ ไอ้นูบ โอ้ ว่าไงเพื่อนฉันรอกับข้าวนานเพื่อนโอ้โห ตูทำงานแทบตายนี่สุดท้ายแกมานั่งรอนี่เฉยเอ้ยก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อนนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะอะไรก็อ้างแต่เศรษฐกิจเอ้ยตัวเองไปทำงานเองหรือเปล่า เออนะนะโอเคกับคงกับข้าวอย่างนี้ ขนมปังคนละสองก้อนโอเคไหม อ่าแล้วก็กินข้าวของมันนะครับเอ้ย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 อะไรโอ้โหนั่นให้สี่ก้อนเลยตกใจเฮ้ยนี่สองก้อนเลยขอบคุณครับจะกินนะครับงำงำงำ อืม ช่วงนี้ <laughs> อ่าเราเราไปปลูกข้าวกันดูไหมจะปลูกข้าวจริงเหรอเพื่อนโอ้โหอย่างนี้นะปลูกยากนะเพื่อนนะน่านะความเชื่อเอาล่ะอย่างน้อยไปทำอะไรเอาล่ะเลิกละลงเหมืองไปทำนี่ดีกว่า เออโอเคเพื่อนเหลือเดี๋ยวฉันเอาใจช่วยนะไม่ต้องเลยเดี๋ยวมาช่วยเลยโอเคถ้าตุ่มหาที่ดินได้แกต้องมาช่วยได้ไหมอ่าอ่าอ่าไม่ไม่ต้องเลยเฮ้ยเอาละนะพอละอืม น้ำหน้าบ้านแหละอืมเอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชิดตบมาเตะอืม โอเคอ่าอีน้ำมีฟรีที่ตรงนี้ เยี่ยมเลยสองถังต่อไป เราก็ต้องหาที่โพนดินนะเฮ้ยลุงสมิธหายเลยช่วงนี้แกไม่ค่อยอยู่บ้านอืม เอาไงดีเนี่ยเฮ้ยเราจะปลูกไหนเนี่ยอ่าเฮ้ยตรงนั้นทำอะไรดีเนี่ย เอ้ยค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า แล้วใครมาเจอจ้าเนี่ยเห็นนะตรงนี้มีทางลับด้วยเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรตรงนี้ป่ะเนี่ยเห็นนะ เฮ้ย ร้านค้าลับเหรอเฮ้ยร้านอะไรอ่ะเฮ้ย เอ้าใครหมีเอ้ยว่าไงเพื่อนเรามาเปิดร้านค้าเพื่อนร้านค้าอะไรไม่เห็นคุ้นเลยแล้วมีมันมีใครบ้ายเนี่ยเปิดร้านนี่ฮะรู้ป่ะอะไอหมีเอ้ยเพื่อนมันเป็นธุรกิจสายเขียวเพื่อนสายเขียวอะไรอ่ะอ๋อเราหมายถึงหญ้าเพื่อนเราขายข้าวโอ้ขายข้าว ธุรกิจสายเขียวพูดที่ถูกๆดิอ่าพูดแต่การเกษตรดิอ๋อใช่เราเป็นสายเหลืองเฮ้ยสายเขียวเพื่อนเราเนี่ยขายซีดแต่เพื่อนนะเพื่อน โอ้อะไรเนี่ยแล้วมาขายใต้นี้บอกตูทิ้งเฮ้ยเพื่อนมันเป็นความลับทางการค้านะเพื่อนนะเพื่อน ความลับการค้าโอ้ยปวดหัว อะไรอะไรขายอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนเราแนะนำเพื่อนเราไปเจอหนังสือมาเพื่อนหนังสือนี่หนังสืออะไรอ่ะ มันเป็นหนังสือเพื่อนเห็นว่ามันเกี่ยวกับการนู่นนี่นั่นบลาบลาเราอ่านไม่ออกเพื่อนเราไม่เรียนหนังสือมาโอ้โห อ่ะงั้นขอซื้อนะเออได้เพื่อนเราเราเราไปเลยบอกเพื่อนมันแพงนะเพื่อนอุ้ยแพงเหรอ มีแต่มีหน้ามาตั้งราคาอย่างนี้อยากว่าเป็นของผิดกฎหมายอ๋อเปล่าไม่ใช่เพื่อนมันเราเราอยากได้อยากได้เงิน อยากได้ <laughs> อยากได้เงินโอ้โห ไอหมีใช่เพื่อนเราเลยมาขายที่นี่เพื่อนเราไม่ได้ขายยังไงถ้าขายอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมาอีกเราก็ต้อง ซ่อนนะเพื่อนนะโอ้โห ขอบคุณครับอ่างั้นเอางี้ถ้าฉันเอ่อเอาพวกนี้ไปช่วยหาเงินเธอจะเอาเงินไปให้นายโอเคไหมเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคเพื่อนโอเคเลยตกลงตกลงโอ้โหคนง่ายไหนขอกันนะหมีนะเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนถ้านายได้เงินมาในแบงค์นะอ่าได้เลยเดี๋ยวให้ประมาณสักอ่ะแสนหนึ่งโอ้เยี่ยมเลยเพื่อนกำลังหอมหวานเลยซื้อหญ้าได้หลายแผงเลย หญ้าหญ้านะอ๋อเราหมายถึงข้าวนะเพื่อนอ๋อ อะไรเขียวๆเอ้ยมินอะไรไม้มีนะเออได้เลยเพื่อนโอ้ทำอะไรเขียวๆเฮ้ย อะไรหนังสือเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เลเวล อะไรในตำรา มันคือตำราอะไรฮะเนี่ยโอ้โห อะไรมีมาใหม่เฮ้ย อ่ะฉันเถอะ ได้มาเราต้องทำการปลูกข้าวนะปลูกข้าวกลางแจ้งอย่างเงี้ยนะ โอเคทำได้ฟรีตี้ก่อนอืม เยี่ยมเยี่ยมโอเค นะฟรีตี้สี่ถัง โอเคปลูกข้าวเลยนี้ปลูกเลยอย่าไปหยองตุ๊บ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  ปลูกเลยปลูกเลย เอาละขอให้โตไวๆเนอะจะได้มีเอาเงินไปซื้อแล้วก็ให้หมีดีเอาละ ปลูกประมาณนี้ง่ายๆง่ายๆ simple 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 ง่ายๆตรงนี้เลยอย่างนี้เลยอีกนิดนึงนิดนึง อีกช่องนึงช่องนึงจะได้แบบ balance กัน balance อืม โอเคเอ้ยตรงนี้ช่องนึง เอานี้ได้สวนของเอิร์ธเนี่ยขนาดย่อมย่อมย่อมแล้วอืม ต่อไปพูดอยู่แล้วเนี่ยเอออะไรอะเลี้ยงกบอ่ะไม่น่าใช่ ตกปลาไม่น่าใช่อืม นี่เนี่ยเฮ้ย fast grow เฮ้ย อะไรเนี่ยบอกตำรานี้จะให้เรา up skill ความสามารถพิเศษได้โอ้สมแล้วเป็นไอหมีไปอะไรไม่รู้ไอสมุนนี้ ร้านค้าลับเหรอเฮ้ยแจ่มเลยว่าแต่ไงต้องใช้เลเวลเหรอเดี๋ยวนะตูมีเลเวล โอ้นะ โอ้ไม่โอ้ไม่อืมสองร้อยเลเวลว้าว up skill เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม วางแล้วโตขึ้นเหรอไม่เชื่อโมอู้อู้ โอ้โหเฮ้ย โตเร็วขึ้นจริงๆโอ้โหโตเสร็จแล้วโอ้ย โหเดี๋ยวนะโอ้ โอ้ my god โอ้โตเร็วมากเลยนะโอ้ยเร็ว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 โอ้ย นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ไม่เคยเห็นไหมโอ้ เฮ้ยนี่มันของดีเฮ้ย เหล่านี้ก็ปั๊มข้าวได้เรื่อยๆนะโอ้ย ร้านค้าเจอหนึ่งไอเทมเจอหนึ่งเลยยกเว้นนี่ไม่จำเป็นเลยไม่เห็นโหดเลยอันนี้โหดจริง โอ้หากเรามีสมุดนี้แล้วก็ทุกอย่างก็ไปไม่ได้ทีเนี่ยแต่เราต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อมันเติบโตได้อย่างเร็วเร็วทันใจอย่างกระติดปุ๋ยตากระต่ายไม่ใช่ปุ๋ยได้ไม่รู้แต่เร็วมากเลยโอ้ ชีวิตแค่นี้ชีวิตก็จะโอกาสได้ดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่าง แม่ร้านค้าจริงเลยแต่ก็ได้ได้ไม้หมีถือว่าคุ้มแล้วเนี่ยโอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วเป็นหนังสือมีความสามารถเยอะจริงๆเลยเนี่ยเอ้ยอย่างนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยเอาละแต่เวลาปั๊มข้าวอือ
Two thousand years later.
อ่าประมาณนี้แล้วกันนะเฮ้ยแม่คนมันจะคนจะรวยมันก็ช่วยไม่ได้นะเออโหเป็นไงอืมปั๊มมาเดียวขนาดนี้โอ้โหสุดยอดอย่างเงี้ยนี่มันเออนี่มันเก่งจริงเลย แม่ เฮ้ยเอาทีนี้ก็ปล่อยมันโตตามธรรมชาติสักครู่กันนะแม่เอาตรงไหนดีไปเอาละ ทีนี้ก็เก็บไว้ก่อนเลยแม่เดี๋ยวกลับมาหน้าสวนจ๋าเอาทีนี้ก็ไปขายสิเนี่ยรู้สึกว่าขายอยู่ทางนั้นสิเนี่ย เฮ้ย what the fuck นี่เนี่ยโอ้ ก็จะบอกว่าตรงนั้นเป็นร้านขายข้าวอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ อะไรถือเป็นหมาเลย โอ้โอ้ ยสวัสดีพ่อหนุ่ม ทำไมมันคุ้นๆเฮ้ยนี่มันพ่อมดนะเอ้ยเห็นเป็นใครเห็นเป็นจิ้งเหลนหรือไงโอ้จริงเลยครับผมแต่ว่าเอ้ย ที่นี่ไหนเนี่ยที่นี่ก็คือ เอ่ออะไรอะแล้ว <laughs> ผมไม่อยู่ไม่ผมไม่บายไม่บายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มอะไรอะข้าได้กินข้าวกินข้าวกลิ่นเหรอครับใช่มันคือกลิ่นข้าว ข้าหิวข้าวเหลือเกิน ถ้าเจ้า เอาเศษนี่มาแลกกับข้าเจ้าได้เงินนะครับผมแต่ผมไม่มีเงินแล้วก่อนครับผมผมจะไปขายผมจะรวยอย่าห้ามผมโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <coughs> ข้าหมายถึงว่าข้าเนี่ยอยากกินข้าวอยากกินข้าวอ่ะอืม แล้วผมไม่ได้อะไรฮะลูกฮะคุณพมดอืมแล้วแล้วเจ้าได้อะไรอ่ะ อืมอันนี้คืออะไรอ่ะลุงอ๋ออันนี้เหรออันนี้คือกระทาที่โหดที่สุดในโลกใบนี้นะสนใจปะล่ะเออแล้วมันกินได้อ่ะมันกินไม่ได้ถ้ากินได้แบบนี้ข้าขอไม่หิวข้าวนะอ๋องั้นเหรอครับอืมงั้นผมขอนะแลกกับข้าวอืมประมาณนี้นะนี่นี่นี่โอ้โห นี่ข้ากินทั้งทั้งปีเนี่ย แล้วจอมันไงได้มาเนี่ยไม่บอกครับผมผมเนี่ยผมคือคือผู้วิเศษรู้ไหมโอ้ผู้วิเศษกันเหรออืมอืมโลกใบนี้ข้าก็ต้องเรียนรู้มาสิเนี่ยขอบคุณมากนะสำหรับเอ่อข้าวสิ่งเนี้ยเขาโอเคข้าวความไม่อย่างนะข้าวเนี่ยทำให้ทั้งขนมปังทำข้าวพงข้าวผัดทำโมจิเอาไปย่างเอาไปจับเอาไปต้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ข้าวเลยเนี่ยนะนะข้าวเลยมันนะงั้น ข้าขอตัวก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายนะพ่อหนุ่มน้อยอ่ะ โอเคครับอืมเป็นกระลุงที่แปลกจริงเลยเนี่ยจะช่างเถอะนะอะไรครับเนี่ยร้านค้าเนี่ยโหมีอะไรไม่รู้แม่หยิกได้คาถาสุเทพมามันคืออะไรอะฮะลองดิ อะไรลองดิโอ้โหโอ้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 คาถาเลยโอ้โอ้โอ้น้ำ water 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 โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำโอ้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 กลิ่นไหม้อะ โอ้กินเหมือนหมูเนี่ยไม่ใช่หมูโอ้ย โอ้ยโอเคไงน้ำด้วยวะ อ่ะรอคาถาวิชาอือ บง บง โอ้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  โอ้โห เพลงกับโลกเวทมนต์โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โห วิชาเออลงน้ำร้อนเออ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โลกไปนี้หมุนได้โอ้โห ล้อหมดเลยโอ้โหล้อหมดเลยโอ้โห โอ้ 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 เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ โอ้ โลกโลกใบนี้โอ้โห ผมแค่จะขายข้าวแล้วผมได้อะไรครับเนี่ยเออ เออ อะไรฮนูไฟเหรอโอ้ เมื่อกี้ใครพูดวะกินเหมือนหมูใครพูดนะใครพูดอืมใหญ่ผมต้องรู้อืมโอ้คาถาทิพย์จริง อุ้ย ร้านค้ารับได้คาถาอะไรนี่เลยเนี่ยโอ้โห แต่ช่างนะเฮ้ยโอ้แต่ว่า โอ้พ่อหนุ่มสนใจกันเหรอสนใจครับผมเอออืม ทำอะไรพ่อหนุ่มอ่ะไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมโอ้ยกลับมาเลยเว้ยโอ้โหคนมันจะรู้ช่วยไม่ได้เฮ้ยเอาข้าวไปขายดีกว่าเฮ้ยข้าวผมจะรวยผมจะเอาเงินไปให้หมีโอ้ ร้านค้าเรามันดีจริงๆเลย